นี่โดนนะครับ กัดแล้วทุกคน เป็นไง ครับก็สวัสดีตอนเช้าครับท่านผู้ชม วันนี้ผมก็อยู่ที่ บ้านโพฉะเชิงเทรานะ มาทริปปลาช่อนบุฟเฟ่ต์นะครับ ก็ วันนี้อากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะลม ฝนมีฝนด้วย ฝนก็ยังปล่อยๆอยู่นะครับตอนนี้ก็ยังไม่เริ่มนะครับรอน้าๆที่เขาหลงทางอยู่ ประมาณ 7-8 คน ก็เดี๋ยวมาดูสภาพบ่อนะครับนี่ครับ บ่อ15 ไร่นะทางเข้าอยู่ตรงนู้นนะ นี่ครับเป็นลักษณะสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ วันนี้เขาเปิดให้2บ่อนะครับบ่อนี้น่าจะเป็นบ่อซิง แล้วก็บ่อฝั่งนู้น ฝั่งทางนู้นนะครับ น่าจะเป็นบ่อเจ้าของเขาแถมให้ ไปรอลุ้นกันดูครับว่า จะมีตัวกลับบ้านไหมวันนี้ ค่อนข้างยากนะครับอากาศอย่างนี้ปลาก็ไม่ค่อยเห็นจิบนะ มาครับไปรอลุ้นดูกันฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ไป เริ่มแล้วนะครับเดี๋ยวเอากระดี่โจ๊กเกอร์ตีกวาดหาปลาก่อนนะครับ ตอนเช้า ดูเช็คปลาก่อนเช็คปลาเช็คหน้าดินก่อน มีจิบอยู่นะ น้ำไม่ลึกนะครับ น้ำไม่ลึกเท่าไหร่ ยากอยู่ครับอันนี้เพราะว่า เขาบอกฝนตกเมื่อคืนนะปลานอกน้ำ เดี๋ยวลองตีกระดี่โจ๊กเกอร์ดูนะครับ ตีไปสัก 10-20 ไม้ดูนะถ้ามันไม่กัดก็จะเปลี่ยนเป็นปลายาง ลองล็อกขอบดู เนี่ยมีปลาช่อนจิบอยู่นะครับ ตื้อไปเรื่อยๆนะ โดนไหม ตีอะไรโจ๊กเกอร์ นี่โดนนะครับ โดนนะครับทุกคน ปั๊บ มาแล้วครับแต้มแรกใจสวยๆเลยนะ เนี่ยครับปลามันมีขึ้นจิบอยู่นะ นี่ครับ ตัวนี้ประมาณ 3-4 ขีดนะ ไปครับมาแล้วครับแต้มแรกมาแต่เช้าเลย บิ๊กจั่วนะครับ ต้องใส่ ครีมนะ เบียด3ทางใช้มือเปล่าอันตรายนะครับทุกคน นะครับ หาแต้ม2นะครับ แต้มแรกมาไวเลยนะตีไปประมาณ3ไม้ โดนยังอะ โดนยัง เฮ้ย หมานว่ะ ลุ้นดูครับแต้ม2จะมาไวไหม อุ้ยอะไรวะเนี่ย ขอลงปลาหน่อยนะ เดี๋ยวตีล้อนี้ก่อน เนี่ยมีจิบอยู่นะครับจิบแรงมากตัวนี้ เดี๋ยวตื้อตัวจิบตัวนี้ก่อน ตีก็ดีไปสักพักเลยนะครับทุกคน เงียบกริบเลยนะ ได้ไปตัวเดียว เดี๋ยวลองปลายางดู อุ๊ย เดินค่อนข้างลำบากเลยนะครับ ลื่น เดี๋ยวลองปลายาง แบกหลังดู ปลามีจิบนะครับ แต่มันไม่กัดนะ อากาศไม่ค่อยดี ต้องรอดูสายๆหน่อย เนี่ยมันมีปลาช่อนจิบนะครับ แต่มันยังไม่กัดนะ เดี๋ยวลองงมบ้างนะครับ ลองงมใกล้ๆฝั่ง เลียดๆฝั่งนี้ดู ตีไปล้วงปลา ชัยนาท กัดแล้วทุกคน บอกแล้วมันมีตัวฝั่งนู้น นี่แต้มสองมาแล้วครับ เนี่ยเลาะตะลิ่งมันมีตัวนะ นี่ครับแต้มสอง ใส่สวยๆเลยตัวนี้ ใส่ 3-4 ขีดได้นะครับ ไปเก็บปลาแล้วไปลุยต่อกัน ปลากัดนะเนี่ย ปลากัดครับ แต้มที่3ครับทุกคน นะครับแต้ม3กัดเบามากนะตัวนี้ ไซส์สวยเลย กว่าจะช้าติดพื้นเลยนะครับ ตัวนี้เป็นหัว4 กรัมนะ ปลาไซส์ไม่โตนะครับไซส์ประมาณนี้3 ขีด 4 ขีด พอได้มันอยู่เห็นมันเงียบๆนะเดี๋ยวลอง เปลี่ยนเป็นเท็กซัสดู ตีกระดงกระดีตีปลายังแบกเบ็ดมันก็ไม่กัดนะครับ เดี๋ยวลองเป็นเท็กซัสดูเผื่อมันกัด ปลามันก็มีจิบอยู่นะครับ เบ็ดตัวใหญ่ไป ครับลุ้นดู ปลาตายเยอะจังวะ
นอกน้ำตอนไหน
เฮ้ยนั่นไงเขาก็ขึ้นอยู่นะ
ไหน
เดินแก่งไว้แล้วนะ
ไปกินไม้แล้วกูเลย ไม่ได้ไม่มีใครได้เลย
สิ่งไม่ลองไปบ่อนู้นบ้าง บ่อเขาแถมอะ
บ่อนี้6 เดือนเองเนี่ย5 เดือน6
ฮะ
เดือนเองบ่อนี้
เหรอ
ถามแกแกมาเก็บ
บ่อเขาแถม
แถม ลงน้ำไปได้2 เดือน
มุมมันดีนะตรงนี้ไม่กัดปะ
หัวแหลมไม่กัดหลุดสะบัดไปทิ้ง
หัวแหลมไหน
กับยก ตรงที่ผมยืน
ตรงน้าแกยืนนั่นเหรอ
จะยกขึ้นอยู่แล้วแม่งกัดริมไม่กล้าไม่ทันได้วัดอะดิกัดเงี้ย ริมตลิ่งเนี้ย
ไม่กัดไม่ยกเลย
วัดไม่ได้วัดไม่แรงอะมันไม่เข้า
วัดสวนเลย
มันเลยหลุดสะบัดหลุดง่ายมันบิน ใช้ป๊อก
ปลามันไม่ใหญ่ปลาไม่ใหญ่ปลาไซส์นี้แทนนี่มันจะกัดดี
ก้นบ่อมันก็ไม่มีกัดมัน แนวไหน ปลาอื่นก็ไม่ค่อยเยอะนะเขายังไม่ได้ลงมาก
เขาจะลงกุ้งไง เขาเลยไม่เอาปลาลง
ตีไม่รู้จะตีอะไรแล้ว ของจ็อกเกอร์เลย กระดิ่งกระชนแล้วยังไม่มีอะไรสะกิด
ผมตีไปแล้วพักหนึ่งไก่ชน น้าแกตีเขียดสดยังไม่กินเลย เกือบตกบ่อ อุ้ย ตีไปทำไมวะในป่าวะ
มีได้นับ3อยู่ ได้ติด หลายคลิปอยู่ เอาแค่
เนี่ยจะนับสี่ตัวเนี้ยเนี่ย
นี่จะเดินไปไหนไม่เงียบไปหมด
ปลากัดแล้วนะครับส่งสายอยู่ พอปิดกล้องปุ๊บมันกัดเลย ส่งไปก่อนครับ ส่งไปก่อนนะ ส่งยาวๆเลย หยุดแล้ว ไง ใหญ่กว่าเพื่อนไซส์สวยอุ้ยโอ้โห แม่
โอ้ย งัดไงหลุดวะ
ขนาดส่งยาวๆนะเนี่ย
ตัวเป็นโลนะ
โอ้เสียดายครับขนาดส่งยาวๆแล้วเนี่ย
ใหญ่กว่าเขาด้วยแล้วเนี่ย
ฟองฟอดเลย กว่าจะเจอ กว่าจะเจอ ต้องให้ได้ตื้อนี่ครับตัวที่4 11 โมงแล้วนะตัวนี้ ปลามีแต่ไซส์นี้นะ กินลึกซะด้วย ไม่ใช่เที่ยงนะดิแต้มที่4มาเที่ยงนะครับ ท่านผู้ชม หาโคตรยากปลา โอ้ซิงแต่ปลาไม่ค่อยกัดนะครับ มันลมด้วยแหละ อากาศแบบนี้มันก็น่าจะกัดอยู่นะ สวัสดีตอนบ่ายครับ ตอนนี้ก็บ่าย 2แล้วถอนแล้วไม่ไหวปลาไม่ค่อยกัดนะครับผม ได้มา4แต้มน้อยๆ นี่ครับ น้อยๆ ได้ช่วงเช้าไป4ตัวเลยช่วงบ่ายมาเงียบกริบ นะครับก็ ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับผม เดี๋ยวขอ กลับบ้านก่อน